เกิดอะไรขึ้น อดีตพระสมปองโพสต์รัวๆ เผยไม่อยากสึกป่วยซึมเศร้าไม่มีใครรู้ เกิดอะไรขึ้น อดีตพระสมปองโพสต์รัวๆ เผยไม่อยากสึก อยากเป็นพระป่วยซึมเศร้าไม่มีใครรู้ชาวเน็ตแห่เป็นห่วง ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากสมปองนครไธสงหรืออดีตพระมหาสมปอง เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กสมปองนครไธสงโพสต์ข้อความรัวๆ บางคนก็สงสัยว่าเฟซบุ๊กโดนแฮ็กหรือไม่ นอกจากนี้อดีตพระสมปองยังเผยว่าไม่อยากสึกอยากเป็นพระ โดยโพสต์ต่างๆของอดีตพระมหาสมปองมีอยู่โพสต์หนึ่งที่เผยว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าระบุว่าคุณรู้ไหม ผมเป็นซึมเศร้ามาตั้งแต่ก่อนสึก ซึ่งผมไม่อยากสึกเลย ผมอยากเป็นพระ หลังจากนั้นความกดดันทำให้ผมไม่อยากเจอใคร ไม่สนโลก ไม่ยินดียินร้าย ไปไหนมาไหนคนเรียกถ่ายรูป ขอโทษที่ผมยิ้มแห้งๆ เพราะผมทุกข์ในใจวันนี้ ผมได้ไฟจากน้องผมมหาปั่นจะสู้ นอกจากนี้อดีตพระมหาสมปองยังโพสต์อีกหลายข้อความอาทิ ตัดเน็ตแม่มันหยัง โทรศัพท์พี่เสียสายแลน ได้จ้าแพรรี่ชอบริเวอร์ไหมจ๊ะ พี่ไม่ดื่มสุราแต่พี่อยากทราบว่าโพสต์ถึงเช้าโบนัสเท่าไหร่ แต่มันโพสต์ได้เรื่อยๆไหม พี่เพิ่งหัดมาสนใจ สามปีกับการเป็นฆราวาสโคตรลำบากเพราะต้องใส่กางเกงใน เฮ้อ ขอบคุณที่นิวค่ะ